บางเหตุการณ์บางคนควรจะรู้แต่ก็เสือกไม่รู้ เช่น ป้าเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุล ป้าเจี๊ยบบอกเหตุอุทกภัยที่แม่สาย ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ไปช่วย เพราะเอาแต่งบประมาณไปซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้ VIP เพจหนึ่งบอกอ้าวอีป้า เนี่ยครับ ไม่ต้องไปฟังเสียงเธอให้เสนียดหูให้จันรายการได้ยินหรอกครับ แต่ให้รู้ว่าเธอพูดจริงๆและในขณะที่คนทำคลิปนี้เขาตัดเสียงที่อมรัตน์พูดมา ว่าเนี่ยเศร้าใจเหลือเกินค่ะที่แม่สายเนี่ยไม่มีเฮลิคอปเตอร์ไปช่วย เขาก็เอาภาพเฮลิคอปเตอร์ที่ไปช่วย หย่อนอาหารลงไปบ้าง โรยตัวลงไปช่วยคนช่วยคนแก่ช่วยผู้ป่วยขึ้นมาบ้าง ลำเลียงผู้บาดเจ็บมาสู่การรักษาพยาบาลบ้าง คำถามคืออีป้าคนนี้ มันไปอยู่ที่ไหนมาวะ บ้านมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอ บ้านมันรับข้อมูลข่าวสารไม่ได้เลยเหรอ มันถึงพูดจาอะไรได้บ้าบอขนาดเนี้ยพูดเหมือนคนไม่มีสมอง พูดเท็จ เท็จเพราะความไม่รู้หรือเจตนาพูดเท็จก็ไม่อาจทราบได้ แต่พูดได้เลยว่าสมองหย่อนคุณภาพมากครับ ไม่สามารถเป็นพลเมืองคุณภาพของประเทศได้เลย เป็นตัวถ่วงในสถานการณ์นี้ด้วยซ้ำไป อีกคนหนึ่งจะให้ฟังเสียงคนหน่อยเดียวเขาพูดในอดีต เรื่องทหารมีไว้ทำไม สุดหล่อคนนี้ขวัญใจน้องส้มเขาฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งครับพิธา เจริญรัตน์ครับ
80 ปีผ่านไปประเทศไทยทหารมีไว้ทำไมว่าคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
นี่แหละครับ เหตุการณ์อุทกภัย ในหลายจังหวัดเมื่อเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายพะเยาแพร่น่านและมันหนักอีกครั้งที่แม่สายและตัวเมืองเชียงรายกับแม่อายของเชียงใหม่ที่ดินสไลด์ ภาพที่คนไทยทั้งประเทศและคนทั่วโลกเห็น คือทหารครับ มากันทุกเหล่าทัพ รวมถึงกองบัญชาการทหารสูงสุด เนี่ยครับ อันนี้เรียกว่าอะไรคะอีเจี๊ยบ อันนี้ไม่เรียกว่าเฮลิคอปเตอร์หรอคะเจี๊ยบ อันนี้ไม่เรียกว่าทหารเหรอทิม อันนี้คือใครล่ะครับ หูหนวกตาบอดด้วยอคติ พิการทางปัญญา จึงพูดจาได้ เลวทรามครับ ไม่สามารถเป็นตัวช่วยแล้วยังเป็นตัวทำลายอีกต่างหากครับ ไปกันที่ Facebook ปูจิตรกรบุษบาเรื่องทหารมีไว้ทำไม เขาบอกว่าอุทกภัยในภาคเหนือครั้งนี้ ต้องยอมรับว่าบทบาทของทหารและกองทัพ ชัดเจนมาก ในการเข้าช่วยเหลือประชาชน จนได้ใจคนทั้งประเทศ อาจต้องหมายเหตุไว้ด้วยว่าคนปกติ คนที่มีสตินะครับ ส่วนคนที่มีอคติดูเหมือนยังรักษาไม่หาย ยังจะเอาเรือประมงออกรบอยู่ไหมครับ ยังจะยกเลิกเกณฑ์ทหารอยู่ไหมครับ ยังจะตัดงบกองทัพอยู่ไหมครับ ยังจะเชิดชูสสที่อวดใบสด43หรือใบรับรองผ่านการเกณฑ์ทหารที่ต้องสงสัยว่าปลอมอยู่ไหมครับ ผมคิดว่ากองทัพยังต้องถูกตรวจสอบ ทหารยังต้องตรวจสอบได้ แต่ต้องกระทำอย่างให้เกียรติ ทำด้วยหลักการตรวจสอบถ่วงดุล ไม่ใช่ทำด้วยอคติ ทำไปดูแคลนไป ทำเพราะทำกับสถาบันอื่นไม่ได้ จึงใช้ทหารเป็นที่ระบายอารมณ์ ทหารก็คนครับ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ทหารทำดีสังคมควรยกย่อง ทหารทำชั่วสังคมควรตำหนิ และทุกๆสาขาอาชีพ มีทั้งคนดีและคนชั่ว แม้เหตุอุทกภัยและอีกหลายๆเหตุ เราจะชื่นใจซึ้งใจ ในสิ่งที่ทหารทำแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเห็นชอบให้โกงค่าอาหารของทหารเกณฑ์ได้ ไอ้ประเภทผัก10ไร่ไก่10โลพอเถอะครับ เอาลูกเข้าไปฝึกในนามทหารเกณฑ์ก็ให้เขาได้กินอิ่มนอนหลับ ได้รับการปฏิบัติอย่างมีศักดิ์ศรี ประเภทซ้อมจนตายฝึกจนตายอย่าให้เกิดอย่าให้มี ประเภทไปซักกางเกงในยกส่งบ้านคุณนายก็หยุดได้แล้ว การจัดซื้อใดๆก็ขอให้กระทำอย่างสุจริตมีเหตุผล เช่นเดียวกับคนตรวจสอบก็อย่าคึกคะนองสนุกกับการสร้างซีนสร้างชื่อว่ากูเล่นงานกองทัพได้ อยู่ด้วยกันอย่างคนด้วยกัน มีหน้าที่ รู้หน้าที่ ทำหน้าที่ ทำด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรง ทำด้วยความรักและศรัทธาในหน้าที่ ไม่เอาหน้าที่ไปกดข่มกันไปอวดไปโชว์ไปหาคะแนนนิยมหรือหาผลประโยชน์ บนท่าทีเหยียดหยามศักดิ์ศรีของกันและกัน ทหารมีไว้ทำไมนั้นคนไทยมีคำตอบแล้วล่ะ นักการเมืองมีไว้ทำไม คือคำถามถัดไปที่นักการเมืองต้องให้คำตอบ และในการหาคำตอบประชาชนก็อย่าสุดโต่งครับ ไม่จำเป็นว่ารักคนหนึ่งแล้วต้องเกลียดคนหนึ่ง ไม่จำเป็นว่ารักทหารแล้วต้องเกลียดนักการเมือง รักนักการเมืองแล้วต้องเกลียดทหาร เชิดชูพรรคการเมืองพรรคหนึ่งแล้วต้องเหยียดหยามต่อต้านถึงขั้นจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ทุกคนทุกองค์กร สร้างประโยชน์ได้ อยู่ร่วมกันได้ เกื้อกูลกันได้ กลายเป็นพลังปกป้องแผ่นดินปกป้องประชาชนได้ และดีด้วย ไม่เห็นเหรอ ถุงยังชีพพระราชทาน ไปพร้อมกับถุงยังชีพที่เราจัดหาและส่งไปในนามของภาคเอกชนประชาชนและหน่วยงานรัฐ โรงครัวพระราชทาน ไปพร้อมกับโรงครัวประชาชน โรงครัวมูลนิธิ โรงครัวดาราและโรงครัวนักการเมือง ทหารบกทหารเรือหน่วยซีล กองบัญชาการทหารสูงสุดเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ นักเจ็ตสกี อาสาสมัครเพื่อนพึ่งพายามยาก จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ มูลนิธิกระจกเงา ฝาแฝดฝันดีฝันเด่นเอกพันธ์บินบรรลือฤทธิ์ นางงามบุ๋มปนัดดา องค์กรเครือข่ายมุสลิม วัดรีสอร์ท เปิดให้เป็นที่จอดรถที่พักพิง นพพลโกมารชุนปรียานุชปานประดับ รับดูแลสัตว์เลี้ยง กันจอมพลังส่งทีมเข้าช่วยคนและสัตว์ ทั้งหมดที่พร้อมใจกันทำ ทั้งหมดที่ลงไปในเวลาเดียวกันนั้น คือพลังที่สอดประสานกัน จงเห็นความงามของมัน ส่งเสริมรักษา มากกว่ายุยงให้แตกแยกและด้อยค่ากัน ทุกท่านครับ ประเทศชาติรอดมาได้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขได้ ล้วนเป็นเพราะพลังที่เราเอามาประสานกัน พลังของสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ทหารกองทัพพลเรือนพ่อค้าประชาชนข้าราชการสามัญชนนักบวชและอื่นๆที่ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันมาทุกยุคทุกสมัย เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงรวมแว่นแคว้นแดนไทยให้กลายเป็นสยามประเทศ ตราแผ่นดินที่ชื่อว่าสยามประเทศจึงเกิดขึ้น บนตราแผ่นดินนั้นมีคาถากล่าวว่า สัพเพสังสังคภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา แปลว่า ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่ชนทั้งหลาย ยังความเจริญวัฒนาถาวรให้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่เราควรจะเห็น ในสถานการณ์วิกฤตเมื่อเรารวมกันเป็นหนึ่งเราผ่านพ้นวิกฤตได้ ในยามสงบจึงไม่ควรยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกให้แผ่นดินลุกเป็นไฟเดือดร้อน วุ่นวาย สำนึกและสำเนียกเอาไว้บ้าง อย่ามาอ้างว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยลงไปช่วยประชาชนไม่ได้ติดข้อกฎหมายบ้างละ ไม่อยากสนับสนุนให้มีระบบอุปถัมภ์บ้างละ ได้แต่สบตาประชาชนให้กำลังใจไอ้ตลก ทำไม่ได้ไม่ต้องทำ ทำในสิ่งที่ทำได้ เวลาเปลี่ยนจากพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคประชาชนกูเห็นเปิดบัญชีให้ประชาชนโอนเงินให้ นั่นไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์เหรอ นั่นไม่ติดค้างบุญคุณประชาชนบ้างเลยเหรอ เวลาเอาจากประชาชนงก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  ผลิตวาทกรรมสารพัด ชี้นำให้โอนเงินไปให้ พอประชาชนเดือดร้อนตีฝีปากว่าทำไม่ได้ไม่สนับสนุนระบบอุปถัมภ์ ไอ้ทุเรศ